สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุมสุขคนกันแล้วกันนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของความเป็นศิลปินรุ่นใหม่ หมอลำรุ่นใหม่ แดนเซอร์รุ่นใหม่ ตลกรุ่นใหม่ นักดนตรีรุ่นใหม่ และผู้ที่อยู่ในวงการหมอลำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรุ่นใหม่นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอลัมน์ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์นะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวของการโพสต์ถึงคนรุ่นใหม่นะคะพี่น้องประมาณนั้นเนาะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จะได้นำมาเว้าสู่ฟังนะคะ มาเว้าสู่กันฟังนะคะก็ถือว่าเป็นแง่คิดแนวคิดดีๆก็แล้วกันนะคะ เริ่มต้นเพิ่นได้พูดถึงเรื่องราวของความเป็นคนใหม่บ่ว่าจะเป็นศิลปินหมอลำแดนเซอร์ตลก นักดนตรี หรือผู้ที่อยู่ในวงการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ เพิ่นบอกไว้ว่าจั่งซี้พี่น้อง เริ่มต้นที่อย่าสิว่าโตคักอย่าสิว่าเจ้าของคัก หรือแสดงความมีอีโก้ต่างๆนานาอย่าลืมไปว่าถ้าบ่มีครูอาจารย์บ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือนักแสดงรุ่นเก่าที่ดำรงคงไว้สืบทอดความเป็นศิลปิน ความเป็นศิลปะในวงการหมอลำ หรืออาชีพหมอลำที่สืบสานมาอย่างต่อเนื่อง พวกเฮาพวกท่าน ที่ไม่มีที่บ่ได้มาถึงจุดนี้ได้ ที่มาถึงจุดนี้ได้ ฉะนั้น วงการต้องมีครูบาอาจารย์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ เฮาคือผู้มาทีหลัง เฮาคือผู้น้อย ซึ่งต้องแสดงออกด้วยความเคารพนอบน้อมนับถือ มันจั่งสิเจริญ มันจั่งสิเจริญได้เนาะอย่าคิดว่าเจ้าของแน่ ตัวเองเก่ง ตัวเองเก๋า ถ้าบ่มีคนรุ่นเก่า ก็จะบ่มีเฮาในยุคนี้ นี่คือคำเว้าของบอสโจนะคะพี่น้อง มีผู้ใหญ่ มีผู้น้อย ให้รู้ฮักผู้ใหญ่ เคารพหัวหน้า เคารพผู้ใหญ่ในวง มีแต่สิเจริญรุ่งเรืองไปหน้า ผมโจยมนินทร์ขอสนับสนุน เพื่อขอสนับสนุนทั้งคนรุ่นใหม่ ให้กำลังใจทั้งคนรุ่นเก่า เคารพศรัทธาครูบาอาจารย์ แฮชแท็กคายอ้อนะคะพี่น้อง นี่คือคำเว้าของบอสโจนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอลัมน์ที่ลาวเว้าถึงคนยุคใหม่นะคะ เพราะว่าลาวเองอยู่กับวงการมา 40 กว่าปีแล้ว นับตั้งแต่เกิดนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ลาวเห็น แล้วลาวเองก็ฝากบอกถึงรุ่นน้อง รุ่นใหม่ ใหญ่รุ่นนะคะพี่น้อง ให้มีความฮักความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ต่อสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นหัวหน้าวง ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะคะ หรือแม้ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นสืบทอดวิชาให้นะคะ รวมไปเบิดเลยพี่น้อง รวมทั้งศิลปิน ศิลปินนี่ก็คือนักร้องนะคะ นักร้องที่จะมีชื่อเสียงต่อไปในมื้อข้างหน้า หรือกำลังมีชื่อเสียงอยู่นะคะ อันนี้คือเพิ่นฝากถึงหมดทุกคนเลยพี่น้อง แล้วก็ฝากถึงหมอลำรุ่นใหม่ ฝากถึงแดนเซอร์นะ แดนเซอร์เพิ่นก็มีครูบาอาจารย์เด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ต้องมีคนมาก่อนคอยเทรนคนมาทีหลัง แล้วก็ตลกนะ ตลกรุ่นใหม่ ก็อย่าลืมตลกรุ่นเก่า เพราะตลกรุ่นเก่าเพิ่นก็มีดีในส่วนของเพิ่น เพิ่นก็ถ่ายทอดให้กับรุ่นใหม่ ถูกต้องของเราเด้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง หรือนักดนตรีนะคะพี่น้อง นักดนตรีนะคะ ซุมื้อนี้ก็บอกเลยว่าเพิ่นออกมาแนวทันสมัยขึ้นเนี่ย บ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าตื่มมาอีกหลากหลายเนาะ ก็ถือว่าเริ่มต้นจากคนเก่าที่เพิ่นมีอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นเว้าถึงเรื่องราวของว่า อย่าเฮ็ดโตเหมือนบ่มีครูบาอาจารย์ประมาณนั้นนะคะ ให้มีความเคารพรักให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กับหัวหน้าวง ให้กับผู้ใหญ่ในวง นั่นค่อยสิมีความเจริญประมาณนั้น ฉะนั้นแล้ว ตามไปด้วยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ดี ปฏิบัติบ่ได้นะคะ สิ่งที่สิตามมาก็ออกเยอะ เรื่องราวของการผิดคายอ้อ จะต้องรอเบิ่งภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาเสนอให้กันฟัง แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ เพราะว่าบอสโจเพิ่นบอกว่าโดนแล้ว เพิ่นบ่ได้เขียนนะคะ ได้ออกมาเขียนความรู้สึกในใจ ให้บอกว่าระบายเป็นคอลัมน์เลยทีเดียว นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอลัมน์ สำหรับอีกหนึ่งคอลัมน์ที่แอดเพ็ญได้เว้าไปแล้วก็คือเรื่องราวของหมอลำนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวของคนดัง เป็นบ่แม่นคนอยู่เบื้องหลังว่าต่อไปนะคะพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งก็ ย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการเว้าถึงคนดัง คนดังซุมื้อนี้นะคะมีจั่งใดแน่ลงไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งส่วนคลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าของผู้อยู่เบื้องหลังนะคะพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังก็ให้เคารพครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมาก่อน ให้บอกว่ามีความเคารพมีความนอบน้อมนะคะเข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะ ให้อย่าเฮ็ดโตเป็น เหมือนเจ้าของนี่เก๋าประมาณนั้นนะคะพี่น้องเนาะเอาลำดับใจความได้ประมาณนี้ล่ะให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับรู้ อย่างไรก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะพี่น้องเป็นประโยชน์สำหรับเฮาได้รับรู้ว่าซุมื้อนี้คนรุ่นใหม่มาจากคนรุ่นเก่ามีอิหยังแน่บ่ว่าจะเป็นศิลปินหมอลำแดนเซอร์ตลกนักดนตรี ผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงการหมอลำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะพี่น้องก็ถ้าหากว่าได้ฟังตรงนี้แล้วก็ เฮาต้องเอิ้นว่าหยังล่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนให้รู้จัก ให้บอกว่าไปเว้ากับครูบาอาจารย์ก็ให้บอกว่าไปเอาวิชาจากเพิ่น เอาได้เอาน้อยก็ถือว่าได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ว่าขอบคุณสำหรับสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมกันแล้วกันนะคะ หากท่านใดบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามนำเด้อจ้าเด้อพร้อมกันนี้ก็คือหากว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องซุปเปอร์แต่งเลยพี่น้องกดเลยจ้าแล้วแต่ท่านจะกรุณานะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ